สวัสดีชาวราศีมังกรทุกคนทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ Tarot Therapy by Tey ค่ะ วันนี้เรามาเช็คพลังงานภาพรวมของคุณในช่วงของเดือนมกราคมปี 2567 กันนะคะ การแบ่งตารางราศีของช่องเราจะอ้างอิงตามศาสตร์ตะวันตกค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะรับชมในการอ้างอิงตามโหราศาสตร์ไทยหรือลัคนาราศีก็สามารถทำได้เช่นกัน อย่างไรก็ตามนะคะ มันเป็นเพียงแค่พลังงานภาพรวมเท่านั้น อย่าลืมที่จะรับชมในการใช้วิจารณญาณกันด้วยนะคะ เรามาเริ่มต้นกันในส่วนของด้านการงานของคุณในเดือนนี้นะคะไพ่ที่คุณได้ค่ะ The High Priestess นะคะ Page of Swords แล้วก็ Ace of Wands นะคะ ในเดือนนี้ค่ะคุณจะมีในเรื่องของการเริ่มต้นสิ่งใหม่ในเรื่องของการทำงาน คุณอาจจะได้เริ่มต้นงานใหม่นะคะ งานที่ใหม่โปรเจกต์ใหม่นะคะ ได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ เรียกว่าตัวคุณเนี่ยมีโชคในเรื่องของการทำงานเลยทีเดียวนะคะ ในช่วงเดือนนี้ ถึงแม้ว่ามันจะมากับพลังงานของความงุนงงสับสนนะคะ คุณอาจจะมีการเดาในพลังงานของตัวเองว่าคุณสามารถที่จะทำมันได้อย่างราบรื่นหรือไม่นะคะ ทั้งๆที่ตัวคุณเองนะคะ เป็นคนที่มีสติปัญญานะคะ มี third eye นะคะ มีปัญญาญาณที่เปิดอย่างเต็มที่นะคะ มีองค์ความรู้ในสิ่งที่คุณทำนะคะ แล้วคุณก็มีในเรื่องของจินตนาการนะคะ ที่จะสามารถที่จะเอามาปรับใช้กับการทำงานตรงนี้ได้นะคะ แต่ว่ามันก็มากับความ สับสนว้าวุ่นใจเล็กๆน้อยๆนะคะ นั่นอาจจะเป็นเพราะว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งใหม่นะคะ เป็นสิ่งที่คุณเพิ่งเริ่มต้นที่จะทำนะคะในเดือนนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยความสับสนลังเลตรงนี้มันก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ ในขณะเดียวกันมันก็อาจจะมีปัจจัยอื่นๆเข้ามาที่ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจด้วยอย่างเช่น ลูกน้องบริวารรอบๆตัวนะคะ หรือเรื่องของการปรับตัวนั่นเองนะคะ ในเดือนนี้ค่ะถึงแม้ว่า ทุกอย่างจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ก็ตามนะคะ ขอให้คุณเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ ว่าคุณเนี่ยสามารถที่จะทำมันได้อย่างแน่นอนและประสบความสำเร็จด้วยนะคะ ในสิ่งใหม่ๆตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นโชคดีของคุณมากๆ เป็นโอกาสที่ดีมากๆที่คุณจะได้ลงมือทำแล้วก็ได้รับผลลัพธ์ที่ดีในอนาคตด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่อยากให้คุณเสียเวลากับการลังเลตรงนี้มากนะคะ อยากให้ชาวราศีมังกรนะคะ ใช้พลังงานของ Full Moon New Moon นะคะ ในการเซตพลังงานใหม่ๆของตัวเองในทุกๆเดือนนะคะ แล้วก็ใช้พลังงานของน้ำนะคะ ช่วยชะล้างความเครียดนะคะ สิ่งสกปรกภายในร่างกายแล้วก็จิตใจของคุณ ดื่มน้ำให้มากขึ้นนะคะ แล้วพลังงานของตัวคุณจะดีขึ้นนะคะ แล้วมันก็จะทำให้คุณมีความคิดสร้างสรรค์ มีจินตนาการ มี positive thinking ในการที่จะเริ่มต้นทำสิ่งนี้ได้อย่างราบรื่นในจุดเริ่มต้นในเดือนมกราคมนี้นะคะ แล้วก็จะนำไปสู่ความสำเร็จชัยชนะนะคะ ที่คุณต้องการในอนาคตด้วยเช่นกันนะคะ ในเดือนนี้ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งใหม่ที่ดีมากๆ เป็น step ที่ดีสำหรับชาวราศีมังกรที่คุณจะได้เริ่มต้นในปี 2567 ได้อย่างมั่นคงนะคะ เรามาดูกันต่อในส่วนของด้านการเงินค่ะ ไพ่ที่ชาวราศีมังกรได้ในเดือนนี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะไพ่ที่คุณได้ค่ะ Ace of Cups ค่ะ The Empress แล้วก็ Four of Cups ค่ะ พลังงานของ The Empress มาขนาดนี้นะคะ ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าคุณเนี่ยกำลังจะมีความโชคดีความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของการเงินแน่นอนนะคะ มีโอกาสที่คุณจะได้รับพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยเฉพาะ เพศหญิงด้วยนะคะ อาจจะได้รับการช่วยเหลืออุปถัมภ์จากผู้หลักผู้ใหญ่เพศหญิงนะคะ พลังงานของ Mother Divine Mother Earth นะคะ หรือว่าคุณแม่นะคะ ของตัวคุณเองเนี่ยแหละ support คุณอย่างเต็มที่เลยนะคะ หัวหน้าเจ้านายนะคะที่เป็นเพศหญิงนะคะ เขาก็ support อุปถัมภ์คุณเป็นอย่างดี สิ่งที่คุณกำลังเริ่มต้นในเดือนนี้เนี่ย มันจะนำมาซึ่งพรอันประเสริฐนะคะ ทรัพย์สินเงินทองที่มั่นคงมากยิ่งขึ้นนะคะ อาจจะเป็นการเริ่มต้นในการที่จะทำให้ตัวคุณเนี่ยมีเงินเก็บเงินก้อนมากยิ่งขึ้น มีอสังหาเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ ในขณะเดียวกันค่ะ Four of Cups ก็มาด้วยนะคะ ชาวราศีมังกรอาจจะมีความเบื่อหน่ายสักเล็กน้อยนะคะ ยังไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยจะต้องเก็บออมวิธีไหนหรือตัวคุณเนี่ยต้องการสิ่งใดนะคะ ในการที่จะลงทุนกันแน่นะคะคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าตัวคุณเนี่ยอยากจะใช้จ่ายอะไรออกไปนะคะ แต่ว่าก็ซื้อหาอะไรที่ถูกใจไม่ได้สักทีนะคะ อาจจะเป็นการฟุ่มเฟือยนะคะ สุรุ่ยสุร่ายเล็กๆน้อยๆกับเรื่องการช้อปปิ้งโดยที่ไม่ได้มีประโยชน์อะไร เพราะฉะนั้นชาวราศีมังกรค่ะในเดือนนี้นะคะ สิ่งที่คุณควรจะต้องลงทุนหรือเก็บออมก็คือการหยอดกระปุกนะคะ เพื่อที่จะสร้างเป้าหมายเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินมรดกที่มีมูลค่าค่อนข้างสูงเลยนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของการออมทองนะคะ เรื่องของการเก็บเงินเพื่อสร้างบ้านซื้อบ้านซื้ออสังหาที่ดินนะคะ หรืออาจจะเป็นแบรนด์เนมนะคะ เป็นของมีมูลค่านะคะ สิ่งนี้ถึงแม้ว่าจะมีมูลค่าสูงนะคะ แต่ว่าถือว่าเป็นการลงทุนที่เหมาะสมสำหรับคุณนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยในเดือนนี้คุณอาจจะมีเกณฑ์หมดเงินไปกับสิ่งอะไรที่ไม่ได้สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับคุณในอนาคตนะคะ ก็ลองเอาไปปรับใช้ดูสำหรับชาวราศีมังกรในเรื่องของการเงินในเดือนนี้นะคะ เรามาดูกันต่อในส่วนของความรักกันบ้างค่ะไพ่ที่ชาวราศีมังกรได้นะคะ Ten of Wands Knight of Wands แล้วก็ The Sun ค่ะสำหรับ พลังงานภาพรวมของความรักของชาวราศีมังกรในเดือนนี้นะคะมีความสดใสมีความมั่นคงมีความก้าวหน้ามีความสว่างเลยแหละนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสดหรือคุณจะแต่งงานแล้วมีคู่แล้วนะคะทุกอย่างเนี่ยกำลังจะราบรื่นมากยิ่งขึ้นนะคะ ชาวราศีมังกรที่เป็นคนโสดนะคะตัวคุณเนี่ยอาจจะเคยมีครอบครัวผ่านการแต่งงานมานะคะหรืออาจจะได้พบเจอกับใครบางคนที่เคยผ่านการแต่งงานมีครอบครัวมาแล้วนะคะอาจจะเป็นความรักที่มีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะเป็นรักทางไกลเป็นรักออนไลน์นะคะแต่ในการพัฒนาของความสัมพันธ์นี้ในเดือนนี้เนี่ยมีเกณฑ์ที่จะติดต่อกันอย่างสม่ำเสมอนะคะอาจจะมีการเดินทางเพื่อที่จะพบเจอกันด้วยนะคะแล้วก็จะมีในเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นว่ามันควรจะต้องไปทิศทางไหนเป็นพลังงานที่ดีเพราะว่ามีการผลักดันกันในเรื่องของ passion ในการใช้ชีวิตด้วยนะคะอาจจะมีเรื่องของการแชร์การแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการใช้ชีวิตหรือการทำธุรกิจหรือการเก็บออมนะคะก็เลยทำให้ พลังงานของชาวราศีมังกรในเรื่องของความรักเนี่ยสว่างสดใสมากยิ่งขึ้นนะคะหรือถ้าใครที่โสดแบบไม่มีใครพูดคุยเลยในช่วงนี้คุณจะได้รับพลังงานที่ดีจากคนรอบๆตัวคุณนะคะจากครอบครัวของคุณนั่นเองคุณพ่อคุณแม่นะคะเป็นแรงผลักดันที่ดีที่คุณจะก้าวไปสู่สิ่งใหม่นะคะความโสดนะคะที่สดใสนะคะรอคุณอยู่นะคะชีวิตที่สนุกสนานการเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะก็มีพลังงานที่ดีที่จะผลักดันให้ตัวคุณเองก้าวหน้าในชีวิตนะคะมากยิ่งขึ้นสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะในช่วงเดือนนี้เนี่ยอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการตั้งครรภ์การให้กำเนิดชีวิตใหม่นะคะหรือว่าการโยกย้ายนะคะย้ายที่อยู่อาศัยนะคะอาจจะมีการซื้อบ้านนะคะซื้ออสังหาร่วมกันในช่วงนี้หรืออาจจะเป็นการซื้อรถยนต์ยานพาหนะด้วยก็ได้นะคะมันทำให้ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยกระชับแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นนะคะไม่ว่าคุณเนี่ยจะวางแผนกับอนาคตชีวิตคู่ของคุณไว้อย่างไรเรียกได้ว่า ในช่วงเดือนมกราคมนี้คุณได้เลือกทางที่ถูกต้องดีงามกับความสัมพันธ์นี้แล้วนะคะก็เป็นพลังงานที่ดีสดใสมากๆเลยนะคะไม่มีอะไรที่จะมาเป็นอุปสรรคขัดขวางความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ได้อีกต่อไปแล้วนะคะเป็นพลังงานที่ดีสุขสมบูรณ์สดใสมากๆนะคะเรามาดูกันต่อในส่วนของสุขภาพของชาว ราศีมังกรนะคะ ในช่วงเดือนนี้ค่ะไพ่ที่คุณได้ด้านสุขภาพนะคะ Four of Wheels แล้วก็ Ten of Wands ค่ะ สุขภาพของคุณนะคะ สิ่งที่คุณจะต้องระวังในเดือนนี้นะคะ ก็คือเรื่องของความเครียดค่ะ ไมเกรน ออฟฟิศซินโดรมนะคะ ในเรื่องของการที่จะใช้ค่าสายตามากขึ้นกว่าเดิมนะคะ การจ้องโทรศัพท์นานๆ การใช้คอมพิวเตอร์นานๆนะคะ เรื่องของอาการปวดข้อบ่าไหล่นะคะ กระดูกสันหลังนะคะ ปวดกล้ามเนื้อที่แขนที่ขานะคะ แล้วก็อาจจะนำไปสู่การพักผ่อนที่ไม่เพียงพอด้วยนะคะ ในเดือนนี้ก็ดูแลสุขภาพของตัวเองเพิ่มเติมสักนิดหนึ่งนะคะ มาดูกันต่อในเรื่องของวิธีการทำบุญเสริมดวงให้กับตัวคุณนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ แนะนำให้ชาวราศีมังกรขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นเพศชาย อย่างเช่นองค์พระพิฆเนศนะคะ เรื่องของน้ำนะคะ เป็นสิ่งที่ไม่ควรจะขาดในการจะถวายท่านนะคะ ต่อให้คุณจะไม่มีดอกไม้ ไม่มีกำยาน ไม่มีธูป ไม่มีโมทกะลาดูอะไรก็แล้วแต่ แต่น้ำเปล่าเป็นสิ่งที่คุณควรจะถวายนะคะ แล้วก็เปลี่ยนทุกวันนะคะ สิ่งนี้จะช่วยเสริมในเรื่องของความมั่นคงทางด้านการเงิน จิตใจนะคะของคุณนะคะ แล้วก็เสริมให้ตัวคุณมีพลังงานที่ดีคลีนมากขึ้น มีพลังงานบวกมากยิ่งขึ้นในการใช้ชีวิตนะคะ ก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะ สำหรับ ไพ่เทพคตินะคะ สิ่งที่อยากจะบอกกับคุณเป็นพลังงานของคุณนะคะ ในช่วงเดือนนี้ก็คือไพ่ของพระรามค่ะ ความเป็นผู้นำนะคะ ความรับผิดชอบ การให้ความช่วยเหลือคนรอบๆตัวนะคะ การเสียสละการเป็นผู้ให้นะคะ การ take action นะคะ การมีเป้าหมายกับชีวิตค่ะ เป็นสิ่งที่สำคัญกับสำหรับชาวราศีมังกรมากๆ เพราะฉะนั้นในเดือนนี้ค่ะ มันเป็นตัวกำหนดอนาคตของคุณในปี 2567 นะคะ ถ้าคุณวางแผนดีนะคะ แพลนมันเอาไว้อย่างไรนะคะ แล้วไปตามแผนนั้น ชัยชนะความสำเร็จจะอยู่ที่ปลายทางอย่างแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นในเดือนนี้ขอให้คุณตั้งใจกับเป้าหมายในชีวิตของคุณในปีนี้ละกันนะคะ แล้วดำเนินมันไปนะคะ ผลลัพธ์ที่ปลายทางดีอย่างแน่นอนนะคะ โดยเฉพาะกับใครนะคะ ที่ทำงานในองค์กรใหญ่หรือมีตำแหน่งหน้าที่ที่จะต้องบริหารจัดการเกี่ยวกับเรื่องของลูกน้องบริวารเยอะๆนะคะ ลองนำไปปรับใช้ดูในเรื่องนี้นะคะ คิดว่าเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับชาวราศีมังกรมากๆค่ะ ก็ขอสุขสันต์วันเกิดสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ ที่เกิดในช่วงของเดือนมกราคมนี้นะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคุณจะมีความสุขนะคะ แล้วก็นำพลังงานดีๆเหล่านี้ไปปรับใช้นะคะ ทางในส่วนของเดือนมกราคม แล้วก็ในส่วนของปี 2567 ที่กำลังจะมาถึงก่อนที่จะจากกันไปนะคะ เต้ฝากกดไลค์ กด Subscribe ค่ะ คอมเมนต์เป็นกำลังใจกับเต้ด้วยนะคะ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ